สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซีชี้ดวงนะคะ ชาวพฤษภนะคะ เป็นผู้เกิดอยู่ในช่วง สิบห้า พฤษภาคมจนถึง สิบสี่ มิถุนายนนะ ชาวพฤษภทุกท่านนะคะ ปีใหม่มาแล้วเนาะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ขอให้มีความสุขกันทุกท่านนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คลิปนี้นะ สองอาทิตย์หลังของมกราคมนี้จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับพฤษภบ้างนะคะ และไพ่อยากเตือนหรือว่าแนะนำอะไรเป็นพิเศษ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยนะคะ ขอพลังแห่งไพ่และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นตัวแทนจับไพ่ให้ชาวพฤษภสิบใบค่ะ โอเค มาดูพร้อมกันนะคะ ชาวพฤษภชิลมากนะ สองอาทิตย์นี้เหมือน เหมือนมีความสุขอะ ลันลา แฮปปี้ เปิดมาห้าใบนี่ยังไม่มีอะไรที่เป็นไพ่เสียเลยนะ อืม ใช้เงินเก่งด้วย โอ้ ขนลุก ชาวพฤษภนะคะ สองอาทิตย์นี้มีความสุข อิสระทุกอย่าง ทั้งความคิด ทั้งเรื่องของการใช้จ่าย ในเรื่องของงานนะคะ มีคนช่วยดูแลหมดนะ ถ้า ถ้าคุณทำงานนะ สมมติว่าคุณทำงานอยู่ คุณก็ไม่ได้คิดเยอะ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะ เหมือนกับลูกน้องดีนะคะ สองอาทิตย์นี้ลูกน้องสามารถช่วยเหลืองานคุณได้ทุกเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะมี เอ่อ เรื่องอะไรเข้ามาเนี่ย คุณสามารถบอก มอบหมายงานให้ลูกน้องดูแลจัดการได้เหมือนคุณทำเองเลย คือช่วยคุณได้ทุกอย่างได้ทุกเรื่องนะคะ เป็นอะไรที่ เอ่อ เขายินดีด้วยนะ แล้วก็ไม่เกเร ไม่ก้าวร้าว ไม่ ไม่ดื้อนะคะ คือเชื่อฟังทุกอย่าง คือสองอาทิตย์นี้มันเหมือนคุณอิสระ คุณแทบไม่ค่อยได้ต้องทำงานเลย เหมือนนั่ง นั่งชิลๆดูเขาดูลูกน้องทำงาน ดูคนอื่นทำงานอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนคุณคอยคุมบังเหียนอะ แค่นั้นเอง หัวหน้างานก็ดีนะคะ สองอาทิตย์นี้หัวหน้างานอาจจะมี เอ่อ เรื่องใหม่ๆ หรือมีอะไรมอบหมายให้คุณทำใหม่ๆก็ได้นะ แล้วก็ลูกค้าก็เหมือนกันนะคะ ลูกค้าเนี่ยก็ถือว่าให้ความเอ็นดูคุณค่อนข้างดี ช่วงสองอาทิตย์นี้มีความ มีความรัก มีความ เอ่อ พูดจาดีด้วยนะคะ สองอาทิตย์นี้ถ้าเกิดคุณจะไปปิดยอดขายหรือไปขออนุมัติอะไรจากหัวหน้ากับลูกค้าเนี่ยได้หมดเลยนะ ถือว่าดีมากๆนะคะ สองอาทิตย์นี้อยู่ในเกณฑ์ดีมากๆ เอ่อเรื่องงานนะคะคือสิ่งที่เป็นอุปสรรคของคุณก็คือว่า สองอาทิตย์นี้คุณอาจจะ ใช้เงินมือเติบหน่อยนะคะใช้ไปกับเรื่องของครอบครัวเรื่องของ เอ่อความสุข กับครอบครัวบางคนอาจจะไปเที่ยวหรือเปล่านะผู้อ่านมองว่าเหมือนไปเที่ยวนะคะไปเที่ยวจะต่างจังหวัดก็ได้จะต่างประเทศก็ได้นะเหมือน เหมือนแทบไม่ค่อยได้ทำงานนะคะคุณเหมือนยังเที่ยวลันลาสบายใจอยู่อย่างเงี้ยเนาะ เอ่อ ก็เลย ใช้เงินค่อนข้างเยอะใช้เงินกับครอบครัวนะคะใช้เงินกับเรื่องของการเดินทางเรื่องของ ความสุขของตัวเองอะไรอย่างนี้นะค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ก็ดีนะจริงๆมีเงินใช้ก็ไม่ได้ว่าเดือดร้อนหรือว่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนใช่ไหมคะเราใช้เงินของเราเองเนาะก็ก็ดีนะคะก็สบายๆส่วนการงานเนี่ยไม่มีปัญหาคืองานงานของคุณมันเป็นงานที่เหมือน คุณหลับตาคุณก็ทำได้ค่ะเป็นงานประจำงานที่คุณรู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องทำยังไงมันมันอยู่ในสายเลือดนะคะคือแค่ แค่มองปุ๊บคุณก็ทำได้เลยมันไม่ต้องมีการมาสอนไม่ต้องมีการมาศึกษาข้อมูลใหม่ไม่ต้องมาการ เอ่อทำอะไรใหม่เลยคือมันเป็นงานเหมือนงานรูทีนที่คุณนั่งปุ๊บคุณก็ทำได้เลยอย่างเงี้ยค่ะสบายๆเนาะถือว่างานสบายมากนะชาวพฤษภสองอาทิตย์นี้ชีวิตคุณน่าอิจฉามากนะคะสองอาทิตย์นี้ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะอย่างที่บอกนะสองอาทิตย์นี้ใช้เงินเยอะนะใช้เงินเก่งแล้วก็มีเอ่อ มีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายเยอะนะคะมีเรื่องงานให้ใช้จ่ายเยอะมีเรื่อง เอ่อ ใช้เกี่ยวกับ เกี่ยวกับครอบครัวก็ได้นะคะใช้เกี่ยวกับเรื่องของความสุขของตัวเองก็ได้ใช้กับบริวารก็ได้นะคะคือมีมีช่องทางให้ใช้เงินเยอะแล้วคุณก็ใช้เก่ง ใช้เก่งแล้วก็มีความสุขที่ได้ใช้นะคะส่วน เอ่อเรื่องของโชคลาภไม่มีนะสองอาทิตย์นี้เงินของคุณมันมาจากการหาเงินมาจากน้ำพักน้ำแรงนะคะมาจากการ เอ่อทำงานมาจากความสามารถของคุณล้วนๆเลยนะคะไม่มีเรื่องของโชคลาภสิ่งลวงเข้ามานะ เอ่อ ส่วน เรื่องของความรักนะคะความรักเนี่ย สองอาทิตย์นี้ คุณเอาอยู่หมดนะคือ คนรักจะมาแบบไหนยังไงคุณ คุณรู้หมดนะคะคุณสามารถ หวานล้อมได้คุณสามารถพูดคุยเอาใจใส่ดูแลเขาแล้วเขาก็เชื่อฟังคุณอย่างเงี้ยนะคะอยู่ในโอวาทเอาอย่างเงี้ยเออคุมอยู่ว่าอย่างนั้นดีกว่านะคะคนที่มีคู่นะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะคุณคุมอยู่นะคะเพราะว่าเขายอมคุณหมดไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่คุณจะขออะไรคุณจะพูดอะไรเขายอมหมดนะคะก็น่ารักถือว่าดีนะน่ารักดีนะคะคุณผู้ชายก็เหมือนกันถ้าเกิด คุณมีแฟนแฟนคุณก็ยอมเชื่อฟังหัวอ่อนนะน่ารักนะคะก็สบายๆนะคะถือว่าดีนะส่วนชาวโสดนะคะชาวโสดมันเหมือนคุณ คุณเป็นคนเก่งอะ คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งคุณเป็นคนที่ เอ่อดูแลคนเก่งนะมันก็เลยมีตัวเลือกนะมีคน มีตัวเลือกเยอะแต่เหมือนคุณยังไม่เลือกอะคุณยัง คุณยังไม่ตัดสินใจอะค่ะคือถ้าคุณจะ รักใคร คุณก็สามารถรักได้แต่มันเหมือนสองอาทิตย์นี้คุณยังไม่อยากรักเท่านั้นเองเนาะมันมีความสุขกับการทำงานมันมีความสุขกับการใช้เงินนะช่วงสองอาทิตย์นี้คุณใช้เงินเก่งมากจริงๆเพราะว่ามันเหมือนกิเลสเยอะค่ะเห็นนั่นก็อยากได้เห็นนี่ก็อยากได้เห็นอะไรก็อยากได้ไปหมดเนาะมันจะเป็นเรื่องของ กิเลสตัณหาเนาะกิเลสตัณหานี่ไม่ใช่เรื่องของ เรื่องของเซ็กส์อย่างเดียวนะมันเป็นเรื่องของ ความอยากได้อยากมีอยากเป็น ของมันต้องมีอย่างเงี้ยเนี่ยคือศัพท์ศัพท์ วัยรุ่นใช่ไหมก็ไม่รุ่นมากเท่าไหร่นะมันเป็นแบบอะไรที่ของมันต้องมีเนี่ยมีทำไมก็ไม่รู้นะคะคือคิดก่อนนะเวลาจะใช้เงินเนี่ยอยากให้คิดนิดนึงว่า เอามาเสร็จแล้วเนี่ยมันจะรกบ้านไหม หลังจากนั้นเนี่ยเราชื่นชมมันแค่หกเดือนปีนึงแล้วก็ทิ้งหรือเปล่านะคะมันก็เหมือนเราเอาเงินไปทิ้งอะเนาะเพราะนั้นคิดดูให้ดีๆแต่ถ้ามันเป็นความสุขซื้อมาแล้วเรารู้สึกเออมีความสุขจับทุกครั้งมีความสุขชื่นใจทุกครั้งที่ได้จับเนี่ยอันนี้ก็ทำไปนะคะก็ไม่ว่ากันนะมันเป็นสอที่เงินเงินที่คุณใช้มันใช้เกี่ยวกับเรื่องของ กิเลสตัณหาซะเยอะนะอยากกินนั่นอยากได้นี่อยากทำนั่นอยากทำนี่อะไรเงี้ยนะคะเป็นลักษณะของความอยากนะ ส่วนเรื่องของเอ่อสุขภาพนะสุขภาพเนี่ย ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องช่องท้องนะคะเรื่องของ โรคกระเพาะ เรื่องของเอ่อกรดไหลย้อนนะคะหลอดลมมีปัญหา เอ่อจุกเสียดแน่นกระเพาะเป็นแผลนะคะท้องผูกท้องเสียอาหารไม่ย่อยไส้ติ่งอักเสบก็ได้นะคะพวกนี้เรามัดระวังนิดหนึ่งมีโอกาสที่จะ เป็นหรือว่ากำเริบขึ้นได้นะคะทานอะไรก็ดูให้ดีนะคะถ้ามันเอ่อไม่แน่ใจเนาะอย่าง อย่างอย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยบางคนไม่คิดนะคะมันทำให้เกิดอาหารเป็นพิษได้นะเพราะว่า บางเจ้าเขาไม่ต้มถูกไหมคะเขาไม่ได้เอากระเทียมหอมอะไรไปไปลวกน้ำร้อนอย่างเงี้ยก่อนที่จะมาทำคือเขาเขาทำสดเลยเขาขายวันต่อวันทำสดแต่บางทีเนี่ย เอ่อเขาตั้งตั้งแต่เช้าแล้วเราไปทานตอนเย็นไอ้พวกเชื้อแบคทีเรียเนี่ยมันมีเวลาเติบโตมาตั้งสิบสองชั่วโมงแล้วใช่ไหมคะเพราะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดท้องเสียได้ซึ่งบางทีเราจะเดินไปถามเขาว่าอันนี้ลวกหรือเปล่าอันนี้ทำสะอาดไหมเนี่ยมันก็น่าเกลียดไงเพราะนั้นก็ระมัดระวังตัวเราเองนิดนึงนะคะ ก็ทานแต่น้อยทานแต่พอดีเนาะ เอ่อ นอกนั้น ก็อยากให้ควบคุมเรื่องของ กิเลสตัณหาที่อยู่ในใจนะพยายามรู้เนื้อรู้ตัวนิดนึงนะคะเวลาจะซื้อจะอะไรจะจิบจะใช้จะจ่ายอะไรเนี่ยก็เตือนสติตัวเองก่อนนิดนึงว่ามันจำเป็นหรือเปล่ามันสำคัญไหมอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ค่อยใช้เนาะ นอกนั้นไม่มีอะไรต้องห่วงเลยนะสำหรับชาวพฤษภนะคะถือว่า สองอาทิตย์นี้เป็นสองอาทิตย์ที่คุณสบายมากๆมีกินมีใช้กินหรูอยู่แพงเอาอย่างนี้นะคะกินหรูอยู่แพงอยู่ได้สบายๆเลยแล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะ เซ็นเอกสารสัญญานะคะในช่วงสองอาทิตย์นี้เซ็นได้นะไม่มีปัญหานะคะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มั่นคงแล้วก็ มีผลประโยชน์ค่อนข้างดีนะคะเพราะนั้นเนี่ยถ้าจะเซ็นอะไรในช่วงสองอาทิตย์นี้ก็เซ็นได้เลยถ้าจะเริ่มงานใหม่หรือเริ่มอะไรในช่วงสองอาทิตย์นี้คุณเซ็นสัญญาได้เลยไม่โดนหลอกนะคะไม่ ไม่เอ่อแต่ดูเงื่อนไขให้ดีนิดนึงนะคะเพราะว่า บางทีมันอาจจะไม่ได้สบายอย่างที่คุณคิดมันจะมีความลำบากอยู่ซ่อนและซ่อนเร้นอยู่นะคะแต่ว่าถามว่าเซ็นได้ไหมเซ็นได้นะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรต้องเป็นกังวลนะคะอุบัติเหตุร้ายแรงไม่มีอาจจะมีเล็กๆน้อยๆเช่นเดินไปเหยียบตะปูไปเหยียบ เส้นตำอะไรอย่างนี้นะคะหรือว่าเป็นตาปลาเล็บขบอะไรพวกนี้นิดหน่อยนะไม่เยอะมากนะคะก็เอาระวังเรื่องช่องปากนิดนึงนะคะเรื่องแผลในปากเรื่องของ ร้อนในอย่างนี้นะคะแล้วก็เรื่องของ เผลอไปกัดริมฝีปากอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็กลิ่นปากด้วยนะคะระมัดระวัง ดูแลช่องปากนิดนึงนะคะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรต้องห่วง ก็ คนไหนที่เพิ่งเข้ามาชมเป็นครั้งแรกนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะผู้อ่านทำคลิปให้ทุกๆสองอาทิตย์แล้วก็ขอให้ชาวพฤษภทุกท่านนะคะที่ชมมาถึงท้ายคลิปมีความสุขมีความเจริญในหน้าที่การงานมีความรุ่งเรืองทั้งชื่อเสียงและเงินทองนะคะขอให้พบเจอแต่กัลยาณมิตรหยิบจับสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะคะเป็นเงินเป็นทองและสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ